สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Topby Toast จ้า วันนี้เป็นวันว่างของเราวันว่างก็คือ วันทาสวันทาส ท็อปก็เลยจะพาทุกคนไปเป็นทาสสัตว์เลี้ยงด้วยกันนะทุกคนวันนี้วันว่างเราก็เลยจะพาทุกคนไปทำความสะอาดบ้านเต่าบ้านกิ้งก่าและก็บ้านนกแก้วไปดูกันดีกว่าว่าท็อปต้องทำอะไรบ้างไป
วันว่างจริงเหรอ
วันว่างก็คือวันทาสนั่นแหละ ไปด้วยกันไหมเหมียวไปด้วยกันไหม
ไม่เอาขอนอนตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไปล้างกรงด้วยกันเหรอ อันนี้ก็คือห้องสัตว์เลื้อยคลานของเรานะทุกคนถ้าทุกคนฟังดีๆนะเดี๋ยวจะหยุดแป๊บนึงนะ ทุกคนได้ยินเสียงปะนั่นก็คือสดิ้งนะทุกคนซึ่งตอนเปลี่ยนอะตากล้องทำสดิ้งหลุด
ไม่เขาทำกล่องเนี้ยแล้วมันหลุดอยู่เต็มห้อง
มันก็ทั่วห้องเลยทุกคน
นี่ไง ทั่วห้องเลย แล้วก็แบบตู้ปิดไม่สนิทนึงก็จะเข้าไปหลบนะ
มีไหม
นี่นี่ไง
งานใหญ่เลยทีเดียว เต็มห้องเลย เรามาเริ่มจากสามตู้กิ้งก่าข้างหลังของเราก่อนดีกว่า ปกติแล้วที่ท็อปทำความสะอาดนะทุกคนนี่มีอึพอดีเลยท็อปก็จะทำการตักอย่างนี้
นี่อึกิ้งก่าเหมือนอึหมาเลยนะเป็นก้อนๆ
ใช่ ตักแบบนี้แล้วก็ล่อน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 ออกมาแต่ว่าพอนานไปนะทุกคนทรายมันก็เหม็นอยู่ดีนะเพราะว่ามีฉี่เขาด้วยนะทุกคนวันนี้ท็อปก็เลยจะทำการเปลี่ยนทรายออกไปทั้งหมดเลยเราก็เลยจะใช้ทรายอันใหม่เลยเราก็เลยจะเปลี่ยน
มีสดิ้งอีกแล้ว
ใช่เราก็เลยจะเปลี่ยนตู้ละสีเลยเออสดิ้งไปทุกที่เลยปาล์ม ทรายสีแดงเราจะใช้กับตู้นี้นะทุกคนส่วนทรายสีขาวอันนี้เราจะใช้กับตู้นี้ นี่น้องคนนี้เป็นสีแดงนะทุกคนเราก็จะใช้ทรายสีขาวตัดเลยจะได้สวยๆ
แดงมากเลยนะ
ใช่แดงสดมากเลย
เอาแล้วคนนี้สีขาวทำไมได้ใส่สีขาว
ไม่รู้สิดูหน้าดิหวัดดีเธอเปลี่ยนทรายไหม
หลับเฉย
<laughs> เริ่มแล้วก็หลับเลยเว้ย คนนี้ขี้เซามากทุกคนแต่ว่าเขากินเก่งนะ นี่คือหน้าตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นแล้ว
นี่ตื่นหรือยังนี่ คนนี้คือคนสวยนะทุกคนเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิง หน้าเหวี่ยงนิดนึง
หน้าตลกจัง ยิ้มด้วยดูดิ
อาจารย์จ้ะ ส่วนคนนี้ตัวจิ๋วสุดเลยทุกคนน้องสีเหลือง โหเปลี่ยนมาใหม่แล้ว texture ทรายคือแบบละเอียดมากอะทุกคนนุ่มมากอะดูดิ อยู่นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกบ้านหนึ่งก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนดูดิเขามีความแบบแปลกๆนะงงๆนะเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ทรายสีแดงเลยอยู่แต่ทรายสีขาวเป็นไงทรายสีแดง
แล้วก็ชิมทรายไปแล้วด้วย
ใช่เพราะแปลกตา
ขุดทรายแล้วอะ
ใช่มีมีความแบบว่า
หรือว่าไม่ชอบหรือเปล่า
จริงเหรอไม่ชอบเหรออาจจะไม่ชินหรือเปล่าอาจจะยังไม่ชินหรือเปล่า
ไม่ชอบสีแดง
ส่วนสุดสวยนะทุกคนเขาเปลี่ยนไปใช้ที่ฉี่ลองฉี่หมาแทนนะทุกคน
เพราะว่าแต่ก่อนใช้ไม้แล้วมัน
ใช่มันทำความสะอาดยากมาดูแลเรื่องความสะอาดยากนะทุกคนอันนี้แบบง่ายกว่าแบบน้องอื้อลงมาเสร็จปุ๊บก็เก็บออกเลย เราก็แค่เอาน้ำตกไปเปลี่ยนแค่นี้สุดสวยก็เสร็จแล้วทุกคนนี่ก็คือขยะของกิ้งก่าทั้งหมดก็เยอะอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงูนะทุกคนงูเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น
เอางูหาย
ไม่มุดอยู่ข้างใต้กระดาษส่วนอันนี้ก็จะเป็นมดอยู่ข้างๆนี้เอง
แล้วอย่างนี้ก็คือขี้ไม่โดนกระดาษอะดิ
ไม่น้องจะมีความสามารถเฉพาะตัวน้องจะเลื้อยขึ้นมาขี้ข้างบนอยู่
จริงเหรอไหนเปิด
บางอารมณ์นะบางอารมณ์บางอารมณ์
เปิดให้ดูหน่อย
นี่น้องอยู่นี่จ้าเอ๋ ป้าทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปลุยงานเป็นท่านเต่ากันต่อดีกว่า นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้เราสบายแล้วเพราะว่าเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ก่อนหน้านี้เราใช้แปรงแบบนั่งขัดสึกสักสึกสักสึกสักเหนื่อยมากเลยทุกคน
ว่าคราบตะไคร่มันจะเอาไม่ออกแต่นี่คือฉีดแล้วออกเลย
ใช่ มันประหยัดแรงประหยัดเวลาด้วย
นี่ตามขอบนี้ก็ต้องขัดหมดเลย
ใช่ต้องฉีดออกให้หมดเลย
เต่าตัวนี้สีแปลกๆ
รู้ไหมว่าเหมียวชอบมาเล่นกับเต่านะทุกคนเอาหางนี่แหละกระดิกกระดิกเล่นกับพี่เต่าเดี๋ยวดูวิธีการเล่นของเหมียวนะ ไปดีกว่า ทุกคนรู้ไหมเหมียวนี่เป็นพี่เลี้ยงอีกคนนึงเลยนะคือตามเขาไปทุกที่เลยทุกคนไปช่วย
เลี้ยงทุกสัตว์
เลี้ยงลูกสัตว์ใช่ ส่วนหลังบ้านเราก็มีอันนี้ด้วยทุกคนนะพามาดูมีน้องควาย
เราเลี้ยงไว้เองเยอะเลย
บ้าไม่ใช่ของเราเลยปาล์ม <laughs> เราก็อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันแพงเนี่ยจริงๆมีหลายตัวเลยนะทุกคนวันนั้นนะท็อปก็ตะโกนถามคุณน้าว่าราคาตัวเท่าไหร่คุณน้าบอกว่าสองแสนเด้อสองแสนเด้อแพงมาก
ไม่มันจะมีตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งของคุณนะ
ใช่ไม่รู้ตัวไหนอะคุณน้าเคยชี้อยู่อะบอกว่าตัวเนี้ยสองแสน แล้วตอนนี้เราก็กำลังปลูกอัญชันให้เต่ากินทุกคนนี่มีนี่แล้วนะนี่เห็นป่ะมีดอกแล้วใช่ทาคิว
จะได้คิ้วเข้มๆเหรอ
นี่ดูนะทุกคนใครจะเป็นผู้โชคดีนั่นคนนั้นเห็นแล้ว
นั่นไงมีคนเห็นแล้ว
อุ้ยคนนั้นบอกว่า
เฮ้ยมีคนเห็นแล้ว
ไม่น่าหมุนกลับไปเลยเมื่อกี้
ใครจะได้ก่อน
มันอยู่แค่อันเดียวเองอะ โอเค อ้าวไม่กินเหรอหนูอ้าวหมดแล้ว นี่ทุกคนมันแรงมากจริงนะดูดิ แรงมากนี่เราสามารถเอาคราบตะไคร่ออกได้เลยทุกคน แล้วก็อย่าลืมกวาดเศษผักที่เขากินเหลือด้วยนะทุกคน ส่วนภารกิจสุดท้ายนะทุกคนเป็นภารกิจที่น่าจะเหนื่อยที่สุดเลยก็คือทำความสะอาดบ้านนก เริ่มจากการกวาดเศษใบไม้ก่อนนะทุกคน กวาดใบไม้อย่างงานเบาๆทุกคนงานหนักก็คือล้างกรงนี่แหละ
ต้องเอากรงออกไปหมดใช่ไหม
ใช่ เราก็จะต้องทำการเอากรงเด็กๆออกไปข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องทำการล้างกรง คุณบาร์บี้ขามาเร็ว
ชาโค อ่ะ
วิ่ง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 
วิ่งหนีวิ่งหนีเขาเฉย
นักวิ่งนักวิ่งเดี๋ยวนี้เป็นนักวิ่ง นี่ทุกคนงานหนักก็คือการขัดซี่กรงแหละทุกคนดูดิอึมันจะแบบสะพรึงไหมล่ะ
โอ้โห แต่คุณหนักสุด
และคุณหนักสุดอึแบบ
ไฟอันน่ะ
ไออันก็เยอะเหมือนกัน
ไฟอันทำไมอ้วนจัง
ไอ้อ้วน ส่วนกรงรุ่นนี้มันจะง่ายมากทุกคนเพราะว่าเราบิดแค่นี้แล้วก็ดึงถาดออกไปอย่างนี้เลยปึ๊บแล้วก็ไปล้างได้เลยเอ๊
แล้วถอดจากถาดได้
ใช่
และคุณกับราเมงอาบน้ำด้วยเลยวันนี้
ใช่ ติดไหม
มันพอดีเป๊ะไปปะ
ยกให้หน่อย อันนี้เป๊ะเลยแบบเป๊ะจริงๆ
เออ อ๋อ ติดเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้ ต้องเอากลับเข้ามาก่อน
เอา ไป ใจเย็นๆปาล์มช่วยดึงหน่อย ส่วนกรงเล็กนะทุกคนเราจะเอาออกไปล้างทุกกรงไม่ได้เพราะว่าบางตัวเขาไข่กันอยู่จริงๆก็ไม่ได้บางตัวแทบทุกตัวเลยที่ติดรังฟักนี่ไข่หมดเลย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการล้างกรงส่วนในบ้านฝากตะกล้องด้วยนะครับกวาดให้หน่อยนะครับ
ฮะ
เป็นหน้าที่ของปาล์มแหละ
ไม่ยากเราก็ดันไปเลย กวาดให้หมด ใครทำแมงเปียกหมดเลยเนี่ย ท็อปฉีดกรงให้อยู่
ฮะ
เมงไม่อยากให้ฉีดกรงอ่ะ
เอาขอฉีดแป๊บเดียว นี่ขัดขัดกรงนะทุกคน
แล้วคนนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย เล่นน้ำ
เขาจะขัดกรง
อ่าเล่นน้ำ
มันแรงไปเหรอ
ใช่สายน้ำมันแรงไปเนี่ยดูดิ เอาพี่มาเร็ว <laughs> พี่บอกว่าสายยางมันแรงไปนะ
นี่พอแล้วเหรอยังไม่เปียกเลยนะ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมน้ำ
ไม่เอาแล้ว
<laughs> บอกไม่เอาละ มาเร็วกรงเสร็จแล้วเข้าบ้านกันน่ะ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 อยากเที่ยวเล่น
อ้าวนะ
มาเร็วอย่าเป็นเด็กดื้อขึ้นบ้านกลับบ้านมาเร็ว
ขึ้นบ้าน บ้านอยู่สูงเหรอ
ขึ้น อยู่นี่บ้านอยู่ต่ำมาก เป็นธาตุแล้วก็ขัดเข้าไปทุกคนมันจะได้ใสกิ๊ก
ให้มันสะอาดสะอาดนะ
ใช่
เดี๋ยวจ่ายเงินเดือน
กี่บาท
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ ส่วนข้างในเขาก็มาเกาะรอกรงเลยทุกคนดูดินะประวานอยู่ข้างบนเลยเมื่อไหร่กรงฉันจะเสร็จ เหลือกรงสุดท้ายของวันนี้แล้วทุกคน
กงใครอ่ะประวาน
กรงประวาน โอเคทุกคนเสร็จแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยรอแห้งใช่ไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
รอแห้ง
subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้าปั๊มเล่นน้ำไหม
ข้อคิดก็คือ
ข้อคิดก็คืออย่าเลี้ยงสัตว์เยอะคืออย่าเลี้ยงสัตว์เยอะนะทุกคนมันเหนื่อยจริงๆ